มีโอกาสนะครับเด้อ แต่มาเยี่ยมไอ้ไส้เรานะครับ ที่อำเภอบัวเชษเนาะไอ้เนาะอำเภอบัวเชษเรามาเยี่ยมยามมาขึ้นก็นอนอยู่ละอยู่ที่สอดคนนี้ละ
แม่นะเพื่อบ่เจ็ดเพื่อบ่เจ็ด
<laughs> มาเอาสวัสดีครับแม่พี่สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
บ ครับครับผมมาเยี่ยมยามถามคำขึ้นกันกินของน้ำกันมันนี้กินอีกก่อนจะไปเยี่ยมชมเรียน
เออ
ตชดแล้วก็เยี่ยมชมสวนสองคนเนาะครับเนาะ
น่ะแม่
ก็กินข้าวคุยกันนะก่อนเดี๋ยว
แม่มันนี่กินข้าวกันซุปบะหมี่
แล้ว
ซุปบะหมี่ปลาจอม
ครับ
แล้วก็แกงแกงบะหมี่ในบ้านที่ไหนเนี่ย
โอ้อาหารหลากหลายครับ
แม่น
กินข้าวแล้วก็ยังจะไปเบิ่งกันสวนของน้องหน้าคน
เออกินข้าวจะไปไปเบิ่งโคกน้องหน้า
ครับ
มีเฮ็ดธุรกิจที่นี่ล่ะ
ครับครับครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเฮ็ดดอกไม่ยากหรอก
เยี่ยมยามมากแล้วกัน ตอนหลังก็ดูดีครับพี่น้องนั่นน่ะเพิ่งก็ลุกขึ้นมากินกาแฟแล้วมากินข้าวก่อนจะออกไปเบิ่งสวนคนเนาะครับเนาะ
อืม เออชีวิตหลังเกษียณสิพาไปเบิ่งดอกว่าเป็นได
เบิ่งนี่สักก่อนเนาะ
อืมพญาเจนเป็นไดพญาเจน
<laughs> อาเจ้าขึ้นฮอดเขายังหวนอยู่บ่
ไม่คือว่าเนาะ
เนาะขึ้นฮอดทุ่มของเราเนาะ
โอ้คือว่าอย่างตัว
ไปอยู่อันเชียงใหม่เนาะเนาะ
อืมแม่นกับน้องนุ่งดีอยู่ทุกคนนะอยู่เชียงใหม่คิดฮอดเมิด
ครับ ครับครับ
บ่ได้ถิ่มกันปากันเนี่ยไอ้ก็ได้
บรรยากาศปีสี่แปดที่เขาเนาะ
แม่น
มันได้เลย
ไม่มวนกันตัวผม
อืมขึ้นฮอดอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวมันจะฮอดสิบปีอยู่แล้ว
แป๊บเดียวเกษียณเนาะ
ปีสี่แปดเฮ้ยมันสิบ
สี่เก้าสี่เก้า
มันสิบกว่าปีตัวนี้
สี่เก้า
สี่เก้าก็
ห้าศูนย์หกศูนย์หัวสิบ
สิบกว่าปีนะ แป๊บเดียวอ้ายก็เกษียณเนาะ
แม่น อืม
ผมกับพี่นาเกษียณ ครับครับโอ้คือฮอดความหลังครับเนาะ
สี่เก้าห้าศูนย์หกศูนย์เมื่อยี่สิบปีแล้วผม เอาสิก็ได้กินเขาแล้ว เอารถเจ้าไปฝากไว้ซี่แยงด้านบะเคียน
ครับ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 
ด้านอุบะเคียนแต่
อืม
คมกับไปกับพี่
ยังไงมาส่งผมบ่เรื่องนี้ผม
ไปคันเดียวไปคันเดียวไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวต้องส่งผม
กลับมาเจ้าจะเข้าบรรลุน
ครับครับครับเอาจำได้เนาะ
เออเออ
นี่เขาเรียกว่า
เนี่ย
ครับบรรยากาศมีก็อบอุ่นนะครับเด้อเอออบอุ่นมาหาอาหารใส่เรา
ฮือบอกไปกันเลยรถเอาไปนี่ละ
ดูไกลว่า
บอกไก่อย่างนี้ที่แยกมันนี่เลย
บ่
เออ
ยังกลับเอาเลยพี่เออแม่นแม่น
เออ แม่แม่พี่พาไปคุณก่อน
มีมามามาแบบว่าเต็มร้อยละเหนือขอให้คุยกับอ้ายแหละขอให้
ไม่อยาก
เดี๋ยวไปทายสวนเพิ่นนะ
อืมอืม
บ่ได้เฝ้าหรอก
อืม
บางน้ำมึงก็ถ่ายอยู่หรอกผมมา
เฮ้ยถามว่าแม่เขาสอบไปเขาสอบไป คือช่วงสอบจะไปกวนเขา
ครับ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 เขาเดี๋ยวยังไปเรายัง
อืมเขาไปสรุปอย่างเดียว
ครับครับเอากินกินข้าวอะไรเนาะ
เขาสอบแล้ว อืมเขาสอบไปยังไงเขาสอบเขาเรียบร้อยแล้วเขาเช็คหนึ่งที่สองแล้วเขาไปสรุปให้เขาฟังเท่านั้นเอง
ครับครับครับ ก็ขอบคุณคุณนายหลาย
แน่นอน บ่ยากหรอกเฮ้ยรุ่นเดียวกันเนาะ
คนไหนก็แจ้งนี่เด้อ
เออ
น้องลูกผมคนอุบลนะครับเนี่ย ใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยพี่น้อง
อยู่ด้วยกันพี่น้องเอ้ยมาคนแต่ที่เชียงใหม่กว่าแหละ
คนไหน ครับ ผมซื้อว่าผมเคยมาอยู่ที่หาดปีขึ้นหลัง
ประมาณนั้นแหละพวกประมาณห้าปี
ยาม ผมบ้านผมขับรถผมก็ หลงทางเว้ย
น่ะ
เออพอมันหลงทางแต่หาเย็นที่เขาหรอว่ามันไม่มีเข้าโค้งก็ แต่เพิ่นมาอยู่ครับพี่น้องครับเอออยู่ตอนนั้นนั้นเป็นสวน
อืมไปสวนตัวไปหาอยู่ให้กินกับสวนแบบ
ครับ ครับตอนแรกเพิ่นเนี่ยยังเห็นเพิ่นมันกับมายังมากกับมาตอนรับครับทุกกัน ดีใจครับดีใจ
เออ
ดีใจบรรยากาศที่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยชมบรรยากาศผมถ่ายบรรยากาศดูธุรกิจของมันเกี่ยวกับการทำรีสอร์ท การทำเอ่อ โคกหนองนาการทำเอ่อสวนเกษตรนะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรหลังคือเกษียณ นะครับเนาะเรากินข้าวกัน ครับพี่น้องครับ อันนี้คือคือป้ายป้ายรีสอร์ทนะครับเนาะ ร้านร้านอาหารเหมยอิง มันมีเป็นร้านอาหารเหมยอิงนะครับที่ตรงนี้อยู่อำเภอบัวเชษนะครับจังหวัดสุรินทร์เลยครับ บ่ไกลครับติดอยู่ในอำเภอบัวเชษเลยครับนี่มาทางไปไอ้ช่องจอม ที่ร้านอาหารมันก็มี เหมยรีสอร์ทใกล้ๆกันครับเลยนี่ครับ บรรยากาศครับเดี๋ยว ผมจะพาไปย่างเบิ่งกัน ทั้งรีสอร์ทเพิ่นนะครับเนาะ ก่อนจะออกไปอัน โคกหนองนาเนาะไปวันจะออกไปสวนเพิ่น ครับบรรยากาศ นี่ครับ
ยี่พี่เจ้าของยี่พี่ละ
หัวหน้าเพิ่น อันนี้หัวหน้าเพิ่นก็ยังอยู่นะครับเนี่ยท่านท่าน
นี่กินเขายิ้มอยู่เลยเขาก่อน
สารวัตรประเจนนะครับเด้ออดีตผู้ใหญ่เพิ่น ที่เขากินน้ำนะครับเด้อ นี่บรรยากาศครับโอ้โหบุญครับนี่ ครอบครัวเพิ่น คุณนายไปใส่นอนี่คุณนาย
คุณนายอาบน้ำค่ะ
บอกโอ้คุณนายอาบน้ำนะครับเนาะ
จ้า
ไปถ่ายชมบรรยากาศนะครับเด้อ ดูเรื่องโอ้นี่ก็ นี่จะเป็นตรงทานข้าวเนี่ยครับเนาะ ตรงทานข้าวรับมีหมองเฮ็ดกินข้าวกินน้ำพร้อมจัดเลี้ยงมั้งครับนี่จัดเลี้ยงพร้อมได้นี่ หลังร้านนะครับเนาะกว้างขวางนะครับนี่ ครับ นี่ครับด้านหลังเพิ่นก็เป็นรีสอร์ทด้วยครับนี่ เป็นรีสอร์ทนะครับเด้อธุรกิจรีสอร์ทเพิ่นก็มีด้วยครับนี่ นี่ครับโอ้ห้องเพิ่นนอนตอนนี้ติดต่อสอบถาม นี่ครับ ที่พักเพิ่นนะครับเด้อนี่ เดี๋ยวไปถึงบรรยากาศ รีสอร์ทเพิ่นครับ รีสอร์ทเหมยอิงเลยครับเนาะ นี่ครับโอ้ย้อนแสงยังน้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ รีสอร์ท หลายหลังอยู่ครับเนี่ยหนึ่งสอง สามมันเป็นสิบกว่าอยู่เลยนะครับ นะครับบรรยากาศรีสอร์ท ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้ลุงคมคนอุบลนะครับเด้อพี่น้องมาพิกัด อำเภอโบเชตครับอำเภอโบเชตมาเยี่ยม อ่าเยี่ยมไส้นะครับ พิกัดกับอยู่บ้านหนองหลวงนะครับเลยหนองหลวงมาอยู่ขวามือนะครับ สิแวะเขา อ่าทุ่งนานะครับเนาะทุ่งนาถึงเป็นมีกิจกรรมหลายอย่างบ่เป็นว่า อ่าปลูกยางเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ปลูกของปลูกสิ่งปลูกทุเรียนหลายๆสิ่งหลายผมก็สิพามา ชมนะครับข้าราชการผู้หนึ่งนะครับ อ่าซึ่งเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ นะครับเสร็จแล้วเพิ่นเกษียณ นะครับเกษียณออกมาทำ เศรษฐกิจพอเพียงอ่าอยู่สวน นะครับเนาะ เพิ่นเป็นไผนะครับ ผมก็สิให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน นะครับให้เพิ่นแนะนำตัวแล้วก็ให้เพิ่นพายางชมกิจกรรม ภายในสวนเพิ่นนะครับเนาะโอ้หลากหลายอยู่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับผมคุณยายกิน คนเก่านะครับเด้อเกษียณมาแล้วก็เลย มาเฮ็ดเกษตรเพื่อเพียงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมว่าผมเกษียณมาแล้วชีวิตผมนี่มีความสุขบ่บั้นปลายชีวิตเนี่ยผู้ลังคนนี่ว่าเออพญาเกียนคือ
ไปยกได้ไหมดิ
คือเฮ็ดเป็นคือคือมาแนวนี้นะเพิ่นสิสงสัยว่าเออเดี๋ยวนี้ผมก็มีนี่แหละครับต่อไปจะพาเบิ่งสวนยางผม ที่นี่หกไร่ครับพี่น้องที่หกไร่
อืมครับครับ
ว่าผมเฮ็ดอีหยังเนี่ยก็มีสวนยาง
ครับ
มีนา แล้วก็นอกนั้นก็ผมก็ขุดสาเลี้ยงปลา
ครับ
ปลูกทุเรียนปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวน้ำหอมต่อไปผมจะพาพี่น้องย่างเมืองนะครับเด้อ
ครับผมครับโอ้บรรยากาศเพิ่นนะครับ นี่เป็นกระท่อมเพิ่นเนี่ย
อันมองนอนบอกกันนั่น
หมองนอนเพิ่นครับนี่นี่หมองนอนเพิ่นนะครับเนาะ หมองพักเพิ่นนอนเพิ่นมากี่หยอกกี่ยางนะครับนะ
ทำผลปุ๋ยมัก
นี่บรรยากาศครับนี่ปลูกปุ๋ยหมักเลยครับเด้อ
ปุ๋ยมัก
ปุ๋ยหมักแล้วก็ตรงนี้เป็นเป็น อ่างน้ำรดน้ำ นะครับเชิญเชิญไปทางนั้น
ไปขอใกล้บ่
ชมขอไก่ไป
ไม่กินเพียงไก่เด้อ
อันนี้เป็นข้อไก่ยังไงนี่
มันก็ตีด้วย
ไก่ตีไก่บ้านนี่บ่ครับ
มันก็ตีด้วยเนี่ย
บ่มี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 ไก่แนวอื่นบ่เนี่ย
บ่เลยไม่ได้ไก่ตีนี่เนี่ย
<laughs> เลี้ยงไก่ตีเลยโอ้พันนี่พันนี่ คักอยู่ได้นี่ผมเบิ่งหมายความว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่มันขายตัวละหลาย
ไม่ใคร
พันหลายหมื่นเนี่ยปีแต่ไก่ตีพุ่นพี่น้อง
ไอ้ลูกศิษย์แล้วไก่ตีด้วยเนี่ย
โอ้พุ่นนะครับเขาเลี้ยงไก่
ขายตัวขายตัวละพันพ่อเนี่ย
เออเฮ้ยอยากได้เนาะ
ก็ได้ได้มาเอาเด้อตัวละพันเนี่ย
ตีตีบ่พลาดเลยหมดนี่เก่งเลยนี่ไก่ตีพุ่นนี่
เออ ไปกินไปกิน
ไอ้ดินดินอยู่นี่มีจักไรก่อนทั้งเบิดอ่ะ
หกไร่ละหกไร่
หกไร่หกไร่กับพี่สวนยางพาราหน่อยเนาะ
แม่นเดินเป็นสวนยางพาราอยู่หาไร่
หาไร
เออหน้าไร่หนึ่งแล้วก็ตัดสวนยางพี่น้องเอ้ยเฮ็ดธุรกิจพอเพียง้
โอ ครับครับ ตัดต้นยางออกปลูกปลูกผักปลูกของเนาะ
เออขุดผาปลูกผักปลูกงาปลูกทุเรียนนี่จะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ไปเท่าเดือนยางมาทางคุณ
เออนี่สวนยางนี่สวนยางนี่
ครับครับครับนี่สวนยาง กรีดเองเลยกรีดเองเลยบ้านนี่
ไม่กินเองตัวยางนี่
โอ
ไม่เฮ็ดเองบ่ได้
้
เออว่าได้ใส่เพื่อได้ดอกเฮ็ดเองขีดเองนะครับเนี่ย
เออครับครับ
ยางเนี่ยได้ประมาณสิบปีแล้วครับ
เอ
ซื้อสวนเก่าเขา
อครับครับครับ
เออ มาอยู่แบบพอเพียงห้องน้ำก็เฮ็ดพอเพียงนี่น่ะสักพอ
เจีเองเลย
พี วี ซี เฮ็ด
<laughs> ครับครับ
เออ พี่น้องมาเยี่ยมมายามได้
ครับครับเฮ็ดเองสุดแนว
เออ นี่ยางกำลังล้นไปพี่น้องเสร็จเศร้าเราอีก สิบเดือนนี่ก็หยุดแล้วเออเอามีแห้ง
ครับ
เออเอาแอลไว้เพชรงานอย่างอื่น ห่วยปวดแอวเด้อพี่น้องเด้อสวนยางนี่ เออกรีดยางมาธรรมดา ง่ายก็น้ำหาหากิกนี่แหละ มาใครมีเท่าใดตอนนี้
ครับครับครับ
เออ ธุรกิจนี่เขาเรียกว่าธุรกิจโอ้ย พอเพียง
พอเพียงเนาะครับเนาะ
ครับพอเพียงพอเพียงตัว
มี ยางพาราก็กรีดเอง
เออเกษียณมาแล้วเฮ็ดเองเงินเองหกมือได้ใส่พี่น้องเอ้ย
เออ
ละสองพันสามพันนี่แหละ
ครับครับครับ ถือว่าหลายนะครับยางนี่
ไว้ยางยางนี่ไว้ตีเองตัว
เองจะได้กรีดเอง มาตื่นตีสองตีสามหมด
ไว้ตีสามตัว
โอ
ไอ้ตื่น้ตีสามเนี่ยมาเฮ็ดเนี่ย
ครับครับโอ้ครับบรรยากาศความสุขหลังเกษียณนะครับด้วยพี่น้อง
เออ
ผู้ใดก็ เอาเป็นแบบอย่างได้นะครับผมเมืองนี่ บางคนมองว่าเอ๊ะเกษียณที่ไปเห็นยังวะ
เออ
ผมมาคิดว่าฝันว่าที่ว่าที่ว่าเจียนเราหันเหชีวิตจากชีวิตคนสนุกสนานครับเนาะ
อันนี้
มาเป็น
มาบัดมามาเนี่ยบักพร้าวครับไอ้ปูบักพร้าวได้เลย
เจ้าของสวน โอ้
หอมเด้
พ่อยังครับนี่
บักพร้าวที่ ให้เฮ็ดกะทิไหมผม
โอ้บอกข้าวบ้านเขาเลยไรก็ดี
อันนี้ปลูกได้หกเดือนพี่น้องเนี่ยท่วมหัวแล้วนี่
โอ้หลุมขุดเลิกปานใดเนี่ย
หลุมนี่ห้าสิบคูณห้าสิบ
ห้าสิบคูณห้าสิบใส่หยังแน่บัดนี้นี่หั่น
บาทนี่ <coughs> ใส่แต่เกลือ
ปุ๋ยบ่
เดือนหนึ่งนี่ใส่เกลือทีหนึ่ง
ปุ๋ยเกลือปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเขานี่บ่
เออบัดนี้ก็ขิงว่าใส่จังน้อยแน่ส่วนมากที่ใส่เกลือด้วยพี่น้องเด้อ
จะอาจจะยักยักเดือนต้นนี่นะ
ไว้หกเดือนเนี่ย
บ่
ต้นนี้หกเดือนนี่ครับเนี่ย
ปาดคือใหญ่แท้
ตัวนี้หกเดือนเนี่ย
ประมาณจักต้นครับปลูกไว้นี่
ปลูกนี่ตัวนี้บักพร้าวตัวนี้ประมาณอยู่ประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบ
พี่น้องบ้านนี้ที่บักน้ำหอมอยู่ข้างบนสะ
โอ้บอกความหอมอยู่หุ่นเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งหุ่นเนาะไอ้เนาะ
เออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งเอาต้นมันง่ายๆดี อันนี้ก็ปลูกทั่วพี่น้องเนี่ยทั่วหน้าฝนดอก
ทั่ว ครับครับ
ปลูกทั่วเนี่ยหน้าแรงก็ได้เศร้าแน่เมื่อย
ครับครับครับ
มานี่มานี่แถวนี่
กล้วยยังไงนี่
อันนี้โอ้ยกล้วยเขียวใหญ่ตัวนี่
โอ้กล้วยเขียวใหญ่บากใหญ่นะ
บักบักบักกล้วยหอมนะบักใหญ่ๆไหม
อายุเท่าไหร่นี่
ไว้หกเดือนที่กัน
ป้าอ้าคืองามเนี่ย
อันนี้ก็หกเดือนที่นี่
ว่าว่า
ก็ปุ๋ยห้องเพื่อน
ขุดเลิกบันไดกับบ่เลิกบันไดเนาะ
ก็ก็ก็บ่ลึกบ่ได้กล้วยบ่ต้องหลุมเงี้ยดอก ครับ
อืม
พ่อพ่อหลุมหัวนี่แหละ
ครับครับปุ๋ยยังห้องพื้นว่าฟังดู
อ่าก็ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักมีปุ๋ยหมักอยู่
โอ้
เออปุ๋ยหมักเฮ็ดเดี๋ยวที่ให้เบิ่งเราข้อปุ๋ยหมักก็มี
ครับครับ
เอออันนี้กล้วยหกเดือนครับออกลูกออกนอแล้วนี่
อืม
นี่ละ
ทุกอย่าง
ใบมันจะให้เหลือหลายเด้อใบเนี่ย
เดี๋ยวหลอก
เอาออกเหลือประมาณหกเจ็ดใบตัดออกตัดออกก็มาใส่
อืม ครับครับ
เป็นนั่นปุ๋ยไว้นี่ละพี่น้อง
ครับครับวันนี้วันนี้เราใช้ระบบน้ำทั้งหมดเป็นบ่นี่
นี่ เออระบบน้ำสปริงเกอร์เบิดพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นละโอ้แม่นดีล่ะ
เออ
เออมีกล้วยหอมกล้วย น้ำว้ามีกล้วยนี่เนาะครับเนาะ
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่
เออเออเอา
กล้วยเขียวใหญ่กล้วยนี่หมดบ้านนี้ทุเรียน
เอาอันทุเรียนนี่ซื้อต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับนี่ต้นนี่งามครับ
ห้อยสองร้อยแต่บอกละต้นละสองร้อย
สองร้อย
เออต้นละสองร้อยนี่
แล้วการเตรียมหลุมหันหลุมเลิกบันได
อ่าห้าสิบคูณห้าสิบ
ประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบขุด
ห้าสิบคูณห้าสิบบาทนี่ข้างล่างผมโออันนั้นนะพี่น้องได้ คือมันสิกันเสื้อล่าใส่ขี้เถ้า
โอ้กี่เท่า
เออขี้เถ้าได้เลยผมเนี่ย
โอ้
เอาขี้เถ้าบ้างห้องพื้น
เออเออ
ปุ๋ยหมักขี้งัวเนี่ยเขาว่าใช้ขี้งัวตายว่าแม่นนะพี่น้องนี่ผมปลูกได้หกเดือนนี่เนี่ย
โอ้ เอองามเนาะครับเนาะ
เออหกเดือนกำลังแตกยอดแตกใบครับเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ผมปลูกไร่หนึ่งยี่สิบแปดต้นคม
ครับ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 พูดนะโอ
นี่ยี่สิบแปดต้นกันละหดน้ำนี่
้
มือเป็นมือ
ครับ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 
เออใส่สปริงเกอร์มือเว้นมือ
ระบบน้ำครับเนาะ
เออระบบน้ำเนี่ย
อืม
พี่น้องบ่ต้องใส่หลายก็ มือเป็นมือมาหดน้ำมันพอชุ่มเลยละอย่าให้มันแฉะ
ครับครับครับ
เออนี่แหละผมว่าอีกสี่ปีผมก็สิเป็นเฒ่าแก่ทุเรียนดอกบักลาเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ เออแมนแมนแมนส่วนมากคนมาปลูกแล้วมันตาย
นี่ เออตายตัวแต่ว่าพ่อใหญ่จีนปลูกนี่บ่ตายเด้
เออแต่ว่าไอ้ปลูกนี่ เออดูมันไปเลย
นี่หกเดือนนี่
เออของผมเสียบต้นเหลืออยู่สองต้น
เนี่ยเห็นมาเพียงแอวเลยนี่พี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยครับ
เพียงแอวแล้วนี่
เออ
เออ
เอ้ยเนาะครับเนาะบรรยากาศเลยนี่
เออเพียงแอวเพียงแอว
เก่งเลยครับปลูกได้ทุเรียน
แล้วก็ผมสิใส่ เคมีน้ำคมเคมีคือสูตรสิบห้าเด้อ
เอ อ สิบห้าสิบห้าครับ
สิบห้าสิบห้าโรยรอบภูมิมันนี่ละ
โอ้ครับครับ
อย่าไปใกล้ต้นมันได้พี่น้องเด้อ
เออเออ
เอาใส่รอบสองภูมิมันเนี่ย
เขาไกลไปเลยเนาะเนาะ
เออบ่หลายดอกประมาณส่วนหนึ่ง
ครับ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 
เอออย่าไปใส่หลายได้อช่วงนี้ ทางไฟก็เลยใส่โซลาร์เซลล์เด้
โอ้บริเปลืองไฟฟ้ายาก
บ่ได้เปลืองใส่ระบบโซลาร์เซลล์แผงหนึ่ง
ดึงจากสาป่ามา
เออ
ดึงจากสาป่าตัวนี้มาอันไว้
เออใส่น้ำ
เออ
ใส่น้ำหดทุเรียนนี่แหละครับใส่สปริงเกอร์
อืม
อ่าระบบหม้อแบตโซลาร์เซลล์
ครับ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 
ใส่หม้อแบต บัดนี้ข้างบนกับขุดสาได้พี่น้องโอ้บักพร้าวบักพร้าวเนี่ย <coughs> บักพร้าว
ข้าวยังนี่น้ำหอมเนาะเลาะสาที่เป็นน้ำข้าวน้ำหอมเบิดนะครับเนาะ
น้ำหอมเนี่ย แมนประมาณ สี่สิบต้น
โอ้คนน้ำนี่ลงเผานะครับเด้อ
เนี่ย
อ่าขอขอบสากสิมีหญ้าแฝกหน่อยเนาะ
นี่ปลูกหญ้าแพรตัวกันขอบ
ปลูกหญ้าแฝกปลูกหญ้าแฝกปลูกบักพร้าวน้ำหอม
แมน
แล้วก็มีต้นแค่แดงนะครับนี่
เออต้นบักแค่ต้นผักผักติ้วผักหยังเนี่ยพ่อได้อยู่ได้กิน
ต้นแค่แดง นี่ครับบ่ได้บ่อปลาเพิ่นครับกว้างประมาณเท่าไหร่นอนนี่เนาะ
ฮะ
กว้างจักเม็ด
อันเนี้ยยี่สิบคูณยี่สิบสี่
ยี่สิบคูณยี่สิบสี่เลิกเลยครับ
ลึกสามเมตร
เลิกสามเมตร โอ้หมักสีดามันก็มีเลยครับหมักสีดาเพิ่น
น่าจะมีตัวหมดปลาไปทางไหนปลาน้อย
อืมเลิกสามเมตร
ปลาหนาวมั้งนี่คม
ปลาไปใส่ครับนี่
หนาวว่าปลาดิ
เลี้ยงเลี้ยงปลาอย่างนี้อ่ะอยู่นี่
หมดปลาดุกตัวตัวมาลงปลาดุกกับปลากด
โอ้เรียกขึ้นมาเลย
เออคือน้ำน้ำมันขุ่น
โอ้นี่ครับเว้ย
คือปีแรกพี่น้อง ว่าปลาคุณเนี่ยจะไปเลี้ยงปลานิ่น
เออเออ
ให้เลี้ยงปลาดุกกับปลากดมันสิไง
ครับครับครับ
มันสิบ่มักไอ้น้ำคุณกับปลานิ่นผมอันนี้ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่ประมาณ อ่าสี่เดือน
อืม
สี่เดือนสี่เดือนให้แต่หัวอาหารนะครับช่วงนี้เพราะว่าปลาเนี่ยปลากินกินเนื้อ ปลาเขาเลี้ยง ปลานิ่นปลาตะเพียนปลากระเฮ็ด พี่นาสิลงปลานิ่น
ครับโอ้นี่ครับพี่น้องพุ่นนะ ปลาดุกก็มีพุ่นนะ ขนาดสายๆมาวานนี่ครับนี่ ครบวงจรครับอยู่นี่มีปูมีปลามีต้นไม้ทุเรียน อ่ามียางพารามีกล้วย
อืม
มีอ้อย ของอยู่ของกินเพิ่นก็มีครับ
พริกบักเขือ
พริกมะเขือผักกะเพรากะเพราทั้งพุ่นนะโอ้ยแม่นเบิดครับพุ่นทั้งพุ่น
นี่เมื่อตัวเนี้ย
พุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะมีกะเพรามี กล้วย
บักเขือเขาว่า
ครบเบิดครับพี่น้องเอ้ย ครบเบิดเลย นี่ครับมาสักปีก่อน สักว่าสิเป็นพืชผักสวนครัวเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ กะเพรานี่ครับ พริกก็มีป่ะครับเนี่ย
ว่าพริกตัวครับ
โอ้ พริกเพิ่นปลูกครบเบิดเลยเนี่ยกิน นี่ เงาะก็มีนะนี่ เงาะทุเรียนกล้วยอ้อย กะเพราพริกกะไคร้ มะเขือ
นี่สปริงเกอร์
มีเบิดเลยครับนี่มีสปริงเกอร์พร้อมนี่
อ่านั่นแท็กซี่แท็กซี่ลาว
นี่นี่ผักชีครับนี่ผักชีลาว
อันนี้ระบบสปริงเกอร์หัวหน้า
นี่ระบบสปริงเกอร์นะครับ
กล้วยปลูกเป็นตัวเลี้ยงมั้งครับว่าต้องใส่สแลน
โอ้
เห็นว่าพี่น้องบางคนนี่ใส่สแลน
ครับครับครับ
ปลูกทุเรียนกับกล้วยใส่กันเลยมันเป็นโฮมเอง
ครับ
กล้วยนี่มันสิ
ครับพี่น้องครับวันนี้ ลุงคมคนอุบลกับผ้ามาชมแล้วเนาะครับเรื่องชมบน ที่รีสอร์ทแล้วมาชมอยู่บ้านสวนบ้านหน้าเพิ่นนะครับเนาะ ชีวิตหลังเกษียณนะครับของ ท่านสวัสดิ์ประเจนนะครับเนาะอดีตครูใหญ่ ตำรวจตระเวนชายแดน นะครับ มา เฮ็ดกิจกรรมที่ที่ทุ่งหน้าทุ่งไร่ทุ่งสวนเพิ่นนะครับเนาะ ครับก็ ย่างเพิ่นย่างผ้ายางชมนะครับดูชมบรรยากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หลายอย่างครับกับสุดท้ายนะครับเนาะ ชีวิตหลังเกษียณเพิ่นนะครับของท่านสวัสดิ์ประเจนนี่ มีหยังสิฝากกับ ชีวิตหลังเกษียณกับคนอื่นๆหรือพี่และน้อง เอฟ ซี ว่า อ่าสิ่งดีๆนะครับให้พี่น้องเขาเลย ให้รับรู้รับทราบว่าการทำเกษตร มีกิจกรรมนั่นเนี่ยเฮ็ดเรามันมันมันเป็นจังได
นี่บ่ได้เครียดเด้พี่น้องหลังเกษียณมาเขามีการพักผ่อนออกกำลังกายคือการกรีดยางปลูกผักปลูกหญ้าหดผักหดหยังนะครับ มันก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับ มาอยู่นี่พี่น้องแถวนี้ครับผมก็มามาได้ทุกมื้อเด้อครับเด้อ
พิกัดพิกัดอยู่ไส
อ่าพิกัดอยู่บ้านหนองหลวงครับอ่าตำบลอาโพน
เลี้ยวขวาเข้ามาเนาะ
เออทางไปเส้นช่องจอมพี่น้องหรือที่เบอร์โทรผมเด้อศูนย์เก้าห้าพี่น้องศูนย์เก้าห้าหกหนึ่งสองสองเก้าเก้าห้าโทรหาผมเลยครับ
ครับ
โทรหาผมได้จะอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับปลูกทุเรียนหรือธุรกิจต่างๆที่ผมเห็นภาพเบิ่งมื้อนี่ล่ะเออสงสัยมาหาผมเลยหรือมาเยี่ยมผมก็ได้ครับพี่น้องผมเป็นนอนยังไงล่ะเนี่ยเออบางมือผมสินอนอยู่เถียงไงล่ะ
ครับ
เออชีวิตหลังเกษียณกันร้อยเมียนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย
เอาครับขอบคุณทุกคนอายหลาย
ครับครับครับ